จากกิจการขายเมล็ดผัก สู่อาณาจักรธุรกิจแสนล้าน และอะไรที่ทำให้เซเว่นอีเลฟเว่นเป็นแฟรนไชส์ร้านสะดวกซื้ออันดับหนึ่งของไทย วันนี้ผ่าธุรกิจจะมาวิเคราะห์ปัจจัยที่ทำให้เครือ CP ประสบความสำเร็จกันครับ และก่อนจะเข้าเนื้อหา หากไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆจากทางเอเชียธุรกิจ กดไลค์และ Subscribe ให้กันด้วยนะครับ แรกเริ่มเดิมที กิจการของตระกูลเจียรวนนท์เริ่มจากการเป็นร้านขายเมล็ดพันธุ์พืช ชื่อร้านว่า เจียไตดำเนินกิจการมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2464 โดยทำธุรกิจด้านเกษตรกรรมเป็นหลัก 30 ปีผ่านไป ในระหว่างช่วงเปลี่ยนผ่านจากรุ่นพ่อสู่รุ่นลูก ตระกูลเจียรวนนท์ที่ดำเนินกิจการเกี่ยวกับการเกษตรมาตลอด เล็งเห็นถึงปัญหาจากสิ่งที่ควบคุมไม่ได้อย่างสภาพอากาศและภัยธรรมชาติ ซึ่งอาจทำให้ธุรกิจที่มีผลกำไรไม่มาก กลายเป็นขาดทุนได้ ดังนั้นเพื่อกระจายความเสี่ยง ทางตระกูลเจียรวนนท์จึงได้เริ่มทำธุรกิจเพาะเลี้ยงสัตว์ โดยเน้นไปที่การทำฟาร์มไก่ เพราะว่าไก่เป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่ายและใช้เวลาเลี้ยงไม่นานเหมือนกับหมู แต่ในสมัยนั้นเกษตรกรในประเทศยังใช้วิธีการเลี้ยงไก่แบบเดิม ที่ไม่ได้มีเทคโนโลยีสมัยใหม่มาช่วย จึงทำให้ผลผลิตของไก่ที่ได้มีจำนวนไม่มาก ตระกูลเจียรวนนท์ได้มองเห็นถึงโอกาสในการไปทำสัญญาร่วมกับเกษตรกร โดยทางบริษัทจะนำเอาพันธุ์สัตว์ที่ดีและเทคโนโลยีสมัยใหม่มาให้กับเกษตรกร ซึ่งทางเกษตรกรต้องขายผลผลิตทั้งหมดในราคาพร้อมกับคุณภาพที่ได้ตกลงกันไว้ นี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการเพาะเลี้ยงแบบครบวงจร รวมถึงเป็นการประกันรายได้ขั้นต่ำให้กับเกษตรกรที่เลี้ยงไก่ให้บริษัท สามารถเชื่อมั่นได้ว่าพวกเขาจะมีรายได้ไปเลี้ยงครอบครัว นั่นจึงทำให้ธุรกิจใหม่ของตระกูลเจียรวนนท์ขยายตัวไปได้อย่างรวดเร็ว ครอบคลุมถึงการเลี้ยงสัตว์อื่นๆ อย่างหมู ถึงขั้นที่ได้สร้างโรงงานผลิตอาหารสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนณขนาดนั้น จะเห็นได้ว่าธุรกิจนี้นอกจากจะควบคุมการผลิตในส่วนของวัตถุดิบที่เป็นต้นน้ำของธุรกิจได้แล้ว และเพื่อให้ธุรกิจสามารถขยายตัวต่อไปได้ จึงต้องมาทำในส่วนของกลางน้ำและปลายน้ำอย่างภาคการแปรรูปรวมถึงการจัดจำหน่ายด้วยตนเอง นั่นจึงเป็นสาเหตุที่บริษัท CP เริ่มแปรรูปวัตถุดิบให้เป็นสินค้าอย่างไส้กรอก แฮม และผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ที่เราบริโภคกันในปัจจุบัน เมื่อมีสินค้าจำเป็นต้องมีการกระจายสินค้าที่เป็นระบบและมีประสิทธิภาพ โดยในปี 2530 ทาง CP ได้ตกลงกับบริษัท S. h a f e Holding บริษัทจากเนเธอร์แลนด์ ให้มาร่วมทุนเปิดห้างค้าปลีกขนาดใหญ่ในไทย ที่เรารู้จักกันดีในชื่อของ makro ซึ่งหลังจากการมาของ makro ก็ได้ตอบโจทย์ของผู้บริโภคในไทยเป็นอย่างมาก นั่นเป็นเพราะว่าลูกค้าไม่จำเป็นต้องซื้อของกับพ่อค้าคนกลางหลายต่อทำให้ค่าขนส่งลดลง และได้สินค้าที่ถูกลง พร้อมกับมีคุณภาพน่าเชื่อถือได้ โดยเฉพาะกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าที่ต้องการสินค้าไปใช้เป็นวัตถุดิบในการประกอบกิจการ หรือแม้แต่ภาคครัวเรือนเอง ก็สะดวกสบายยิ่งขึ้น ในการซื้อสินค้าที่มีราคากลางที่เชื่อถือได้ และนั่นก็ทำให้ makro ค่อยๆขยายสาขาไปทั่วประเทศ เรียกได้ว่าการมาของ makro ได้เข้ามาเปลี่ยนบริบทของบริษัท CP ไปโดยสิ้นเชิง และจากความสำเร็จของ makro นั่นเอง ทางบริษัท CP จึงได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการกระจายสินค้าสู่ภาคครัวเรือนเป็นอย่างมาก แต่ด้วยข้อจำกัดของห้าง makro ที่เป็นห้างขนาดใหญ่ ไม่สามารถตอบโจทย์ในด้านของการขยายไปยังพื้นที่ขนาดชุมชน หรือในที่ที่มีประชากรอาศัยกันอยู่อย่างหนาแน่นได้ทั่วถึง อีกทั้งหากต้องการขยายสาขาเพิ่มจำเป็นต้องใช้เงินลงทุนที่สูง ในการซื้อพื้นที่เพื่อมาสร้างห้างขึ้นมา และใช้เวลานานในการดำเนินการ แต่จะดีกว่าหรือไม่ หากมีร้านค้าที่เหมือนกับห้าง makro อยู่ใกล้ๆบ้านของทุกคน ด้วยเหตุนี้เอง จึงเป็นจุดเริ่มต้นในการดีลกับ partner ทางธุรกิจ อันเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญให้กับบริษัท CP กลายเป็นมหาอำนาจทางด้านการอุปโภคบริโภคที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย จากแนวคิดที่ต้องการสร้างร้านสะดวกซื้อเพื่อตอบโจทย์การกระจายสินค้าไปยังภาคครัวเรือนได้ดีที่สุด บริษัท CP จึงตัดสินใจซื้อแฟรนไชส์ร้านสะดวกซื้อในประเทศสหรัฐอเมริกา ที่กำลังเป็นที่นิยมอย่าง 7-Eleven แฟรนไชส์ร้านสะดวกซื้อที่ก่อตั้งมาอย่างยาวนานตั้งแต่ปีคศ 1927 โดยนายจอห์น เจฟเฟอร์สัน ธุรกิจนี้เริ่มจากการเป็นร้านค้าขายน้ำแข็ง จัดส่งตามบ้าน ก่อนจะค่อยๆ ขยับขยาย กลายเป็นร้านค้าขายของทั่วไป จนในปีคศ 1946 ก็ได้เปลี่ยนชื่อมาเป็น 7-Eleven แบบที่เราคุ้นเคย โดยที่มาของชื่อนั้น ทางร้านต้องการสื่อให้ลูกค้าเห็นว่า ร้านนี้เปิดตั้งแต่เวลา 7 โมงเช้าถึง 5 ทุ่มนั่นเอง นั่นเป็นรูปแบบการโฆษณาตัวร้านให้น่าสนใจ และแตกต่างสำหรับตอนนั้น ก่อนที่ภายหลัง 7-Eleven จะเปลี่ยนมาเปิดแบบ 24 ชั่วโมง แบบที่เราเห็นในปัจจุบัน ภายหลังจากการติดต่อไปยังทางบริษัทแม่ของ 7-Eleven ทางบริษัทเจ้าของแฟรนไชส์ก็ได้เล็งเห็นถึงประสิทธิภาพในด้านการขนส่งที่บริษัท CP ทำมาอย่างยาวนาน และการซื้อแฟรนไชส์ไปเปิดที่ประเทศไทย ก็จะทำให้ 7-Eleven เติบโตและขยายธุรกิจไปในตลาดเอเชียได้มากยิ่งขึ้น จึงเป็นส่วนสำคัญในการตัดสินใจขายแฟรนไชส์ 7-Eleven ให้กับบริษัท CP เมื่อได้แฟรนไชส์ 7-Eleven มาอยู่ในกำมือ สาขาแรกในไทยจึงได้เปิดที่กรุงเทพมหานครเป็นครั้งแรกในซอยพัฒน์พงศ์ในปี 2532 ซึ่งเหตุผลที่เลือกทำเลที่ตั้งตรงนั้นก็เพราะว่าอยู่ติดกับถนนสีลมที่มีผู้คนสัญจรผ่านทั้งกลางวันและกลางคืน โดยเฉพาะชาวต่างชาติที่คุ้นเคยกับแบรนด์เซเว่นอีเลฟเว่นดีอยู่แล้ว จึงง่ายต่อการใช้บริการ แม้คนไทยเองจะยังไม่ค่อยคุ้นเคยกับร้านสะดวกซื้อแบบนี้ แต่นี่ถือเป็นจุดเริ่มต้นในการวางรากฐานที่จะทำให้เซเว่นอีเลฟเว่นขยายสาขาไปทั่วประเทศไทย และใช้เวลาไม่นานเซเว่นอีเลฟเว่นก็สามารถตีตลาดการอุปโภคบริโภคของประชากรในตัวเมืองได้อย่างดี นอกจากความสะดวกสบายในการเข้าถึงสินค้าจำนวนของสาขาที่มีเยอะ ทำให้สามารถซื้อสินค้าได้ทุกที่ และไม่ว่าจะไปที่ไหนก็กลายเป็นภาพจำ จนในที่สุดเซเว่นอีเลฟเว่นก็ได้ขยับขยายไปยังต่างจังหวัด และมีสาขาอยู่ทั่วประเทศ ทั้งนี้ส่วนหนึ่งเป็นเพราะประสิทธิภาพในการกระจายสินค้าของบริษัท ที่สามารถกระจายสินค้าไปได้ทั่วประเทศอย่างมีระบบ และเกิดข้อผิดพลาดที่น้อย ไม่ว่าจะที่ไหนก็มีสินค้าให้เลือกซื้ออยู่เสมอ นั่นจึงทำให้เซเว่นอีเลฟเว่นต่างจากร้านโชห่วย และร้านสะดวกซื้อในเครืออื่นๆ ที่อาจไม่มีสินค้าสต็อกไว้ปริมาณมากเท่ากับเซเว่นอีเลฟเว่นรวมถึงการจัดการที่เป็นระบบส่งสินค้าได้ตามเวลาทำให้แบรนด์ของเซเว่นอีเลฟเว่นในไทยยิ่งแข็งแรงมากขึ้น นอกจากนี้เองเซเว่นอีเลฟเว่นยังให้คนที่ต้องการเปิดร้านมาซื้อแฟรนไชส์ไปทำต่อได้ โดยต้องอยู่ในการควบคุมคุณภาพของบริษัท CP นี่จึงทำให้เซเว่นอีเลฟเว่นขยายสาขาต่อได้เรื่อยๆ แม้ว่าพื้นที่ตรงนั้นจะมีเซเว่นอีเลฟเว่นอยู่แล้วก็ตาม ถึงแม้ว่าร้านเซเว่นอีเลฟเว่นจะมีมาตรฐานตามแบบบริษัทที่อเมริกา แต่ก็ยังมีปัญหาที่ร้านสะดวกซื้อทุกร้านต้องเจอ นั่นก็คือปัญหาเรื่องของสินค้าหายทั้งจากตัวลูกค้าหรือพนักงานเอง ถึงแม้ว่าส่วนใหญ่เปอร์เซ็นต์ที่หายจะมาจากพนักงานก็ตาม What the fuck? ทางบริษัทเองจึงต้องมีวิธีในการแก้ปัญหาดังกล่าว ซึ่งหนึ่งในนั้นคือการบวกเปอร์เซ็นต์จากของที่หายลงไปในราคาสินค้านั้นๆ เช่น หากสินค้าดังกล่าวมีราคา 100 บาท แล้วอัตราของที่หายมีอยู่ที่ 10 บาท ทางบริษัทก็จะบวกเข้าไปในราคาสินค้าเป็น 110 บาท ถึงแม้ว่าปัญหาจะไม่ได้หมดไปโดยสิ้นเชิง แต่ก็สามารถลดปัญหาการขาดทุนจากสินค้าที่หายไปได้บางส่วน เมื่อวิเคราะห์จากภาพรวม สิ่งที่ทำให้ 7-Eleven ประสบความสำเร็จนั้น มาจากการโฟกัสที่ความสะดวกให้กับลูกค้า จากการที่ 7-Eleven มีอยู่หลายสาขาทั่วทุกมุมเมือง และจากการขยายตัวของแฟรนไชส์ช่วยให้ลดต้นทุนจากการเช่าหรือซื้ออสังหาริมทรัพย์ เพื่อมาเปิดสาขาใหม่ของบริษัทได้ นอกจากนี้ระบบแฟรนไชส์และแบรนด์ที่แข็งแกร่ง ยังทำให้บริษัท CP สามารถเอาชนะคู่แข่งทางการตลาดได้ แต่อีกนัยยะหนึ่ง การขยายตัวของ 7-Eleven ก็ทำให้ร้านค้ารายย่อยจำนวนมาก ต้องหายไปจากการแข่งขันครั้งนี้ และเซเว่นอีเลฟเว่นมีแนวโน้มที่จะขยายไปได้อีก ตราบใดที่ประเทศยังมีการพัฒนาในแต่ละเมือง แต่ละพื้นที่ ที่นั่นก็จะมีเซเว่นเข้าไปเปิดเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคนั่นเองสำหรับใครที่อยากฟังเนื้อหาธุรกิจเรื่องไหน คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย และเพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาดีๆจากทางเอเชียธุรกิจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ